พี่น้อง พี่น้อง ตามล่าสวนดอก
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเป็น
อืมอันนั้นเขาเกี่ยวหงามึงกับตัวกูหลาย
ปิ้งเป็นโลเพลอเลย
สิมาเบิ่งสวนดอกไม้พี่น้องอย่าฝ้าวไล่หูไล่ตาเห็นเต็นท์นี่วิวทิวทัศน์พุ่นน่ะหันบ่เขามีโดมอยู่พุ่นน่ะไป ไปแคมปิ้งเฮาเขากางเต็นท์ไปทานั่นน่ะโดมเขียวนั่น
เออ ไปนั่งกินสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
มีสตูก้ามีบ้านน้อยพร้อมเด้ไป ดังไฟคืนหาป่ามาจี มันพากูมาทางลัดหรือจังใดครับจะรัดถึงไหนจ๊ะ
หลายโค้งแก หลายโค้งแก
รัดหน้ารัดหลัง รัดจนไปไม่ได้แต่มันบอกว่าอีกกี่นาทีลูก
โค้งไป
มันเริ่มเห็นความหวังไหม
สองนาที
ป้าเห็นโครงบ้านนั่นแหละหลังนั้นแหละ
โอ้ย
ถ้าเขาขายดอกไม้มันก็จะมีอันนั้นไงบ้าน
บ้านดอกไม้บ้านโคอันบ้านมุ่งนั่นคือจังงันสตรอเบอรี่นั่นบอกกูตื่นเต้นเกือบตายสตรอเบอรี่มันหันก็ได้
บ้าน เออ บ้านหลังนั้นน่ะข้างหน้าน่ะ
อ้าวพินไปแม่ไปมัดงามาเนี่ยเขาเกี่ยวแล้วนั่นไปแม่ไปจับมัดแม่มัดงานะ
เดี๋ยวเขาก็กลับอีกกลับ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  ให้มันแห้งแล้วก็เก็บ
ยืมไปเกี่ยวเขาของเมืองไทยได้ไปหยังคือสิจวดจวดเนาะสามนาทีแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
บรรยากาศเขาเจ้าอยู่จะมันโควิดกับบ่มาหาเด้ออยู่ไกลอยู่จังสิอยู่ในป่านี่
โควิด
โควิดโคดากบ่มีดอกนอกจากสิแล่นไปเอามันแต่ในเมืองหมู่เด้อ
ไม่ย่น้อย
มาไกลปานนี้
มาไกลปานนี่ห่างก็ยังไม่เห็น
ที่แน่ๆนั่นหิวกาแฟแล้วได้นี่
อ่ะร้านห่างก็ยังไม่เห็นเลย
นี่มั้งนี่มั้ง
เออ
นี่มั้งดอกไม้มั้งนี่โรงงานนี่
เออ
ป๊าดบ้านกับอันนี้แม่พินตนา <laughs> งทางแม่มาโครงโพรคงโพร
โอ้ก็วิ่งวิ่งออกกำลังกายไม่เยอะหน่อยปะเสื้อในวิ่งกำลังกำลัง
เมืองบ้านสมัยเก่าแต่ละพี่น้องเห็นบ่เห็นเห็นบ่
นี่เนาะ
มีบ้านสวนแบบนี้เนาะทิ้งไว้บ้านมีอยู่ในเมืองพอหน้าร้อนก็มานอน
นี่ระวังหลังนี่ระวัง
จะแว่งง่าติ
เออ
อันนี้เห็นละโดมนั่น เห็นบ่ค่ะกูจับโทรศัพท์ยามใดพอทางยามนั่นคุณเด้กูบ่จับโทร
เออยังมาจากเนี่ย ก็ได้ไง